ให้โอกาส สร้างคนดี มีวิชาชีพ กลับคืนสู่สังคม โครงการลูกพระดาบส เป็นโครงการลูกของมูลนิธิพระดาบส ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ก่อตั้งเมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2541 บนที่ดินราชพัสดุและที่ดินพระราชทาน รวม 475 ไร่ ที่อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เป็นทุนเดิมในการดำเนินงาน โดยมีพระราชดำริให้คงวิธีการศึกษานอกระบบตามแนวพระราชดำริให้เป็นแม่แบบตลอดไป ควรสำรวจที่ดินไว้เพื่อการเกษตร ควบคู่ไปกับโรงเรียนช่างเครื่องยนต์การเกษตร ให้ผู้เข้ารับการศึกษาเรียนเกษตรควบคู่กับหลักสูตรช่าง เพื่อให้ลูกพระดาบสเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรถวายเป็นอาหารแก่พระดาบสและเป็นอาหารเลี้ยงตนเอง โดยมีดาบสอาสา ก็คืออาจารย์ผู้ถ่ายทอดความรู้ให้กับศิษย์พระดาบส นักเรียนที่มาศึกษาหาความรู้จะกล่าวถวายคำปฏิญาณตนเป็นศิษย์ต่อรูปปั้นของพระสุรุจิดาบส สำคัญที่สุดคือผู้เรียนจะได้รับการฝึกอบรม ด้านคุณธรรม จริยธรรมอย่างดี ก่อนจะให้ออกไปหางานทำได้ เป็นหัวใจของการพัฒนามนุษย์ของคนไทย โดยแบ่งการเรียนการสอนเป็น2แบบคือ 1. การเรียนการสอนศิษย์พระดาบสแบ่งเป็น 8 หลักสูตร ประกอบด้วยสำหรับผู้สมัครชาย 7 หลักสูตร ได้แก่วิชาช่างยนต์ วิชาอิเล็กทรอนิกส์ วิชาช่างไฟฟ้า วิชาการเกษตรพอเพียง วิชาช่างซ่อมบำรุง วิชาช่างเชื่อม และวิชาช่างไม้เครื่องเรือน โดยศิษย์พระดาบสจะต้องมีการเรียนหลักสูตรเตรียมช่างก่อน เป็นระยะเวลา 6 เดือน แล้วเลือกวิชาเฉพาะทาง ส่วนหลักสูตรที่ 8 คือเคหบริบาล รับเฉพาะผู้หญิงเท่านั้น สอนการดูแลเด็ก คนชรา และผู้ป่วย จะได้ลงมือปฏิบัติงานจริง และเมื่อเรียนจบก็สามารถไปทำงานตามโรงพยาบาลและสถานบริบาลทั่วไปได้ 2. กิจกรรมการเกษตร โดยการถ่ายทอดเทคโนโลยี วิชาความรู้สู่ชุมชนได้แก่การประมง เช่นการเลี้ยงกุ้งขาว ปลานิล ปลาสลิด ปลาทับทิม และกบพันธุ์บลูฟล็อกซ์ การปลูกไม้ทนสภาพดินเค็มรอบพื้นที่โครงการ เพื่อความร่มรื่น และนำเนื้อไม้มาใช้ประโยชน์ เช่นยูคาลิปตัส โพทะเล การปลูกผัก อาทิเช่น ผักไฮโดรโปนิก เพาะเห็ดถุง ปลูกแก้วมังกร มะนาว การปลูกไม้ดอกไม้ประดับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และการปศุสัตว์ เช่นการเลี้ยงโคเนื้อ ไก่ไข่ ไก่ชน เป็นต้น ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการให้โอกาสสร้างคนดี มีวิชาชีพ กลับคืนสู่สังคม ตามพระราชดำริของพระองค์ที่ทรงมีความห่วงใยต่อคนไทยเสมอมา นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์